โอ้โห วันนี้มีการ์ดจอมาลงเพิ่มด้วยครับ มาดูครับ โอ้โห 2060 Super ครับ สภาพใหม่กริบใหม่กริบ อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็มี 3080 ด้วย เดี๋ยวให้ดูครับ อ้าวแม่นี้กล่องเปิดวะ เดี๋ยวเช็คของก่อนครับ ประกันเหลือถึงเดือน 8 ปี 25 นะครับ อีกประมาณกี่ปีวะ <laughs> ลองคิดกันดู ประกันเหลือถึงเดือน 8 ปี 2025 นี่ปี 23 ประมาณ 2 ปีกว่าปะประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูสภาพการ์ดจอกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ บุ๊กอะไรอยู่ครบนะครับ ที่ค้ำการ์ดจออยู่ครบ อันนี้ 3080 10 จิก OC นะครับ แล้วก็พัดลมเสริมนี่ตัวที่ 4 อยู่ตรงนี้ นะครับ เยโด เอาตรงๆนะ อันเนี้ยมันคือมือหนึ่งชัดๆเลยนะครับ คือผมไปสามารถไปหลอกขายว่าเป็นมือหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยดูสภาพเนี่ย ซิงเอยอะไรเอยเนี่ย ลองดูพัดลมเนี่ยใหม่กริบใหม่กริบ ดูตรงนี้ฮะ ดูตรงนี้ แผ่นฟงแผ่นฟินนี่กริบ อ่ะกริบ นะครับผม เอาว่า การร้านเรารับกิฟเข้ามาขายให้ลูกค้าอยู่แล้ว เรามาดู 3 เครื่อง 3 การไลน์วันนี้กันดีกว่านะครับ การ์ดจอแยกเราขายหมดที่โชว์เมื่อกี้มีแยกขายด้วยนะครับ แต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงนิดนึง มันก็ตามสภาพแล้วก็ตามประกันนะครับ อ่ะโอเค มาดูเครื่องนี้ เอาเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้ 28,890 บาทครับ ได้ CPU Intel Core i5 Gen 13 ครับ 13400F 10 Core 16 Thread นะครับ Turbo 4.6 GB RAM เป็น 16 GB DDR4 Bus 3200 จาก Viper Gaming นั่นเอง ลูกค้าเลือกใส่แรมสล็อตเดียวนะครับ เพราะว่าเขาต้องการไปเสริมเป็น 32 จิกในอนาคตนั่นเอง ดังนั้นแล้วสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น 8 2 ตัว หรือจะเอาเป็น 16 ตัวเดียวอะไรแบบนี้นะครับ M.2 เป็น NVMe ครับ 512 จิกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอครับ ตัวนี้เป็น RTX 3060 12 จิกนะครับผมเป็นตัว 2 พัดลมอย่างนี้เลยนะครับ จาก Galax นะครับผมสวยกริบนะครับ แล้วก็ตัว power supply นะครับ จาก Aerocool 750 วัตต์ 80 พัทบอนเมนบอร์ดเป็น ASRock H510M จบตามนี้ทุกอย่างใหม่หมดประกัน 3 ปียกเว้น การ์ดจอเป็นมือ 2 ประกันศูนย์เหลือประมาณเกือบเกือบ2 ปีนะครับ แล้วก็ลูกค้าเลือกใส่เป็นเคส IT Sonar Hybrid พัดลมหน้า 3 ตัว ล่าง 2 ตัวหลัง 1 ตัวอย่างนี้ บอกเลยครับว่าฟูฟูเต็มระบบ เราได้เป็น i5 Gen 13 ด้วยคือ Gen ใหม่ล่าสุดนั่นเอง ในงบ 18,890 เอ้ย 28,890 ราคาเฉพาะเครื่องไม่รวมจอ มาดูเครื่องนี้กันบ้างครับ เครื่องนี้ 19,490 แล้วได้ gen ล่าสุดอีกแล้ว แต่เป็น i3 นะครับ เครื่องนี้เป็น i3 13100F นะครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.5 จิก แรม 16 จิก DDR4 bus 3200 คือใส่ 8 จิก 2 ตัวนั่นเอง เป็น Dual Channel มันก็จะดูเต็มระบบอย่างนี้นะครับ M.2 NVMe ครับ 512 จิก การ์ดจอ Gigabyte นะครับ GeForce GTX 160 Super 6 GB GDDR6 นะครับ จาก Gigabyte นั่นเองนะครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น H410 H51 เฮ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> H610M จาก ASRock นะครับผม โอ้ เริ่มหลอนและรีวิวเยอะเกินนะครับผม แล้วก็เมมบอร์ด แล้วก็ตัว power supply ตัวนี้ 600 วัตต์จาก Aerocool นะครับ ลูกค้าเลือกใส่อยู่กับเคส IT Sonar Skyline พัดลม 3 ตัวในเครื่องเปลี่ยนไฟได้ กดค้างไว้ 4 วิ 1 2 3 4 ไฟดับแบบนี้ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมาตามนี้นะจ๊ะ 19,490 ใหม่หมด 3 ปียกเว้น การ์ดจอมือ 2 รับประกันร้าน 3 เดือน แล้วก็ประกันศูนย์เหลือประมาณปีกว่าๆนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะโอเค เครื่องนี้ครับ มาดูครับ เครื่องนี้เป็นเคสของ IT Sonar Diamond ยอดฮิตตลอดกาลและจะฮิตตลอดไปนะครับ นี่ครับสเปค เดี๋ยวพูดให้ฟังเดี๋ยวเครื่องนี้ค่อนข้างเยอะครับ เครื่องนี้ 33,800เดี๋ยวเอาใหม่นะ 33,380 บาทนะครับ ราคาเต็มเต็มวงเล็บนับวันนี้นะครับผม เครื่องนี้ได้ i5 Gen 12 ครับ 12 400 F 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz RAM 32 GB DDR4 bus 3200 M.2 NVMe 512 GB การ์ดจอเป็น ASUS TUF นะครับผม GeForce GTX 1660 Ti 6 GB GDDR6 นะครับเมมบอร์ดเป็น H610M จาก ASRock Power Supply Aerocool 600 วัตต์ แล้วก็อยู่กับชุดน้ำ 2 ตอนจากซึนามินะครับหม้อน้ำ 240 มม อยู่ตรงนี้ พัดลมในเครื่องนี้รวมกับพัดลมเคสทั้งหมด 8 ตัว รวมกับพัดลมชุดน้ำเรียบร้อย ปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ สายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะโอเค 33,380 บาท ได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี ไม่มีมือ 2 ผสมนะครับ เครื่องนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าคุณงบเยอะคุณไปเล่นการ์ดจอมือหนึ่งได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใน 33,000เนี่ย ถ้ามันเป็นการ์ดจอมือ2เนี่ยมันได้เต็มกว่านี้เยอะมากๆนะครับ มันอาจจะได้สักประมาณอะไรเดีย3070 3060 Ti ไปอย่างนั้นไปเลยนะครับผมอ่ะโอเค แต่ไม่เป็นไรก็คือว่าเลือกมือหนึ่งก็ได้เพื่อความสบายใจ เลือกมือ 2 ก็ได้แต่มือ 2 เราก็มีประกันให้ แล้วก็สภาพการ์ดจอก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่าเราเอาอะไรมาขายให้คุณนะครับ การ์ดใบนั้นไม่มีเกลือ ไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบออกไซด์แต่อย่างใดนั่นเองนะครับอ่ะโอเค 3 เครื่อง 3 guideline วันนี้ก็จบเรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็พวกเครื่องด้านล่างพวกนี้อีกนะครับก๊อกนี้ทั้งหมดน่าจะยกเว้นแค่2เครื่องเนี่ยลูกค้าอยู่โคราชทั้งหมดกำลังเดินทางมารับเองนะครับฝากไปด้วยครับจากร้าน BOSS PC ส่งทั่วไทยเก็บปลายทาง รับบัตรเครดิตดูแลหลังการขายเต็มที่แน่นอนครับ